ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง การไม่รู้อริยสัจ มืดยิ่งกว่าโลกันตริกนรก ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับภพภูมิหน้า104จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่19หน้าที่466ข้อที่1739ภิกขุทั้งหลาย โลกันตริกะ มีแต่ความทุกข์ มืดคลุมมัวเป็นหมอก สัตว์ในโลกันตริกนรกนั้น ไม่ได้รับรัศมีพระจันทร์ และพระอาทิตย์ ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากอย่างนี้ <coughs> ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความมืดนั้นมาก ความมืดนั้นมากแท้ๆความมืดอย่างอื่น ที่มากกว่า และน่ากลัวกว่าความมืดนี้มีอยู่หรือ ภิกขุทั้งหลาย ความมืดอย่างอื่นที่มากกว่าและน่ากลัวกว่าความมืดนี้มีอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความมืดอย่างอื่นที่มากกว่า และน่ากลัวกว่าความมืดนี้เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง <coughs> ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมยินดีในสังขารทั้งหลาย ซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิดความแก่ความตาย ความโศกความร่ำไรความทุกข์ความโทมนัส และความคับแค้นใจ ครั้นยินดีแล้วย่อมปรุงแต่ง ครั้นปรุงแต่งแล้วย่อมตกไปสู่ความมืด คือความเกิดบ้าง ความแก่บ้าง ความตายบ้าง เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่พ้นไปจากความเกิดความแก่ความตาย ย่อมไม่พ้นไปจากความทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่ยินดีในสังขารทั้งหลาย ซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิดความแก่ ความตาย ครั้นไม่ยินดีแล้วย่อมไม่ปรุงแต่ง ครั้นไม่ปรุงแต่งแล้ว ย่อมไม่ตกไปสู่ความมืด คือความเกิดบ้างความแก่บ้างความตายบ้าง เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมพ้นไปจากความเกิดความแก่ความตาย ย่อมพ้นไปจากความทุกข์ ภิกขุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล เธอพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา